ราคาเพียง จุดที่เราทำขยะ ปลูกต้นไม้
นะสองกอใช่ไหม
ครับขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับท่านอาจารย์ชัชชาติ
ใหญ่ไหมสุวรรณภูมิ
วันนี้มีผู้แทนมาหลายท่านครับ
วันละกี่ตัน โอเคครับ
เริ่มถ่ายภาพกันครับ
อ๋อได้ถอดเลย
ครับถอดแมสได้ครับถอดแมสได้ครับได้ถ่ายภาพกันครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับลำดับถัดไปครับบริษัทฤทธาจำกัดครับสก.สุรจิตพงศ์ศรีวิทยาผอ.เขตพัทยาขำจันทร์ครับ มอบต้นไม้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกครับสวน15นาทีสวนทุ่งทองอุไรครับ
ดูพี่บริษัทด้วยนะ
เจ้าคุณทหารครับ
โอ้ดีเลย
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับลำดับถัดไปเลยนะครับ ลำดับถัดไปครับ
ที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆรู้จักกันตั้งแต่ตัวเด็ก
ครับผม แล้วก็กิจกรรมของกรุงเทพมหานครก็ได้รับการสนับสนุนจากฟุตบอลไทยมาโดยตลอดครับ
ๆขอบคุณมากครับ
แล้วก็ท่านสุรกิจเองก็เป็นเรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญในการเชื่อมโยงภารกิจเหล่านี้มาโดยตลอดครับ
ขอบคุณดีดี ทำดีไม่ต้องอาย
ครับ FBT ครับ ไม่ใช่เรื่องกีฬาอย่างเดียวปลัดกรุงเทพมหานครท่านสก.สุรกิจท่านผอ.เขตลาดกระบังครับร่วมรับต้นไม้50ต้นจาก
การเป็นไงบ้าง
CPO สาขานิคมลำไกลครับ แล้วก็
เป็นกำลังใจให้นะ
เราจะมีภารกิจ
ตอนนี้เราอยู่กับท่านสกจรท่านผอเขตลาดกระบังตอนนี้ก็มีเอกชนมาร่วมเยอะไปดูกัน
เดิน ทั่วทุกจุดเลยนะครับเดินทั่วทุกจุดครับแล้วก็จะเริ่มปลูกต้นแรกสก.สุรจิตพงษ์สิงห์วิทยาดร.จรของเรานะครับ
เอาเลย
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารครับ ท่านเลขาพรพรหม ท่าน
ไปที่ปักเล็กกันเนาะ
การปลูกต้นไม้ครับ แล้วก็เป็นภาพ action ของ ภาพนี้เราเห็นประจำนะครับหลายท่านปลูกนะครับท่านก็จะ
โตเร็วๆนะลูก
ครับผม ทองอุไรครับต้นยืนต้นนะครับ ในสวน15นาทีเราก็จะปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับเป็นระดับชั้นไป เพราะฉะนั้นเมื่อต้นไม้โตขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นร่มเงาเห็นไม้คลุมดิน ท่านก็เป็น ผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับ ที่มีผลงานกับพวกเราไว้อย่างมากมายอีกท่านหนึ่งครับวันนี้ท่านมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะของผู้บริหารร่วมปลูกต้นไม้กับพวกเราครับ เอาละครับ ท่านผู้ว่าก็ปลูก ทองอุไรหนึ่งต้นแล้วก็ท่านได้ปลูกหรือยังครับ ได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ แล้วบอกว่าภาพนี้เป็น action ที่เป็น TikTok ได้เลยนะครับปลูกเองปักป้ายเองเลยครับ นี่แหละฮะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ
เห็นป้ายก็ไม่อยู่แล้ว สวยงามมาก
ครับ
ยาวไปแค่ไหนเนี่ย ยาวไปไฟฟ้า ไม่ทำทางวิ่งได้เลยเนี่ย
เอาละครับท่านผู้ว่าก็บอกว่าให้ทำลู่วิ่งทางวิ่งเสริมนะครับคิดว่าประชาชนมาใช้เนี่ย ไม่ใช่ใช้นั่งอย่างเดียวครับ เดินวิ่งออก ท่านสกดร.จรก็จะเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนนะครับไปพูดคุยกับตัวแทนภาคส่วนบริษัทที่เกี่ยวข้องครับวันนี้ก็มาร่วมสมัคร
แค่200,000ไม่แน่ว่าจะไปช่วยเปลี่ยนไฟที่ ไฟเขาเองอ่ะที่ขาดต้องลองดู โอเคครับแล้วก็ลองดูแล้วกันลำบากนะไม่รู้ว่าลาดกระบังสถานการณ์เป็นไงบ้างไข้เลือดออกเดี๋ยวอาจจะต้องฟังรายงานหน่อยนะ ไข้เลือดออกก็เข้าใจว่าตอนนี้เป็นช่วงฮิตเหมือนกัน
เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2565 นะครับ ขออนุญาตนำเสนอการดำเนินการของสำนักงานเขตลาดกระบังนะครับ
สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตลาดกระบังครับ
สูงประจำพื้นที่เขตลาดกระบังค่ะ
ผู้ตรวจดูกี่เขตครับ
สามเขตค่ะท่าน
มีอะไรบ้าง
ประเวศแล้วก็ลาดกระบังแล้วก็สะพานสูง
โอเคครับขอบคุณครับอยู่กี่ปีแล้วท่านผู้ช่วย อยู่ลาดกระบังนี่นะครับ โอเคแผน
ครับสวัสดีครับผมนรินทร์ ตันถาวรครับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตลาดกระบังเพิ่งจะมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 28 เนี่ย
28
ธันวานี้ครับ
อ๋อครับ
2500
ดีฮะสนุกไหม
ก็โอเคครับ
วลีกรุงเทพหัวหน้าฝ่ายการคลังค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณพรสิทธิวงศ์หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนค่ะ
ครับ
เขตลาดกระบังขออนุญาตนำเสนอผลการดำเนินการของสำนักงานเขตลาดกระบังแล้วก็ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการนะครับ สำนักงานเขตลาดกระบังของเราจะเป็นสำนักงานชั่วคราวนะครับที่อยู่ที่นั่งแห่งนี้นะครับเดือนพฤษภานะครับพฤษภามิถุนาจะต้องย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งครับของอาคารนี้ครับเนื่องจากว่าอาคารนี้โดย
เขตใหม่ก็สร้างอย่างนี้
กำลังก่อสร้างครับ
อยู่กับโรงพยาบาลเหรอ
อยู่โรงพยาบาลซอย 15
อ๋อที่เขาไปวันนั้นนะ
ช่วงบ่ายจะ
จะเสร็จไหมเนี่ย
ประมาณคาดว่าประมาณ 2 ปีไม่ตรง
ตรงเวลาไหม โยธามาไหม
ครับ
ช้ากี่เดือนเนี่ย
สำนักการไฟฟ้าครับ ตอนนี้ผลงานได้ช่วงแรกมันมีงานรื้ออาคารเดิมด้วยกัน
ในพื้นที่เขตลาดกระบังนะครับ ประชากรของสำนักครับ นี่เป็นพื้นสถานประกอบการเพิ่มขึ้นนะครับ ยอดการจัดเก็บภาษีลดลงนะครับ 0.57% นะครับงบประมาณที่ดำเนินการได้รับเพิ่มขึ้นประมาณ
ก็ 0.3% ค่ะ
แล้วอย่างปีนี้66นี่ค่าจะเก็บได้อะไร เพราะเขตอื่นเขา
ตามเป้า 330 ล้าน
นะ ลดลงอีกนะ
เดี๋ยวนะคะ
ไปทบทวนตัวเลขอีกทีนะเดี๋ยวตอนเสนออะไรให้เก็บน่าจะเห็นชัดเจนกว่านี้ครับ
ครับ
โอเคครับ
เป็นสถิติชุมชนนะครับในเทียบปี 55 กับครับในรอบ 10 ปีนะครับ
แต่ประชากรในชุมชนก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประชากรชุมชนเรามี 78,000 แล้วประชากรชุมชนก็มา10
อันนี้เป็นสภาพการเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านกายภาพถนนนะครับหน้าสำนักงานเขตนะครับทางขวามือจะเป็นปัจจุบันนะครับถนนเจ้าคุณทหารนะครับที่ท่านผู้ว่าไปของเขตลาดกระบังของเรานะครับลาดกระบังอุดมทอง ครับรถไฟฟ้าเชื่อมสุวรรณภูมิ
ไม่ค่อยคล้องกันเลยนะ
ครับ เขาแต่งมานานแล้วครับ
ถึงคิดได้ก็มาต่อกันนะ ไม่ค่อยนั่นหน่อย
พื้นที่การปกครองนะครับแบ่งเป็น 6 แขวงด้วยกันนะลำปะทิวนะครับ 33.752 ตารางกิโลเมตรนะครับ นี่ก็เป็นผู้แทนของประชาชนในพื้นที่นะครับท่านพงษ์สิงห์วิทยานะครับ
ในเขตเดียวเลยไหมมันเท่ากันเลย แล้วอันใหม่เท่าไหม แล้วจะทำให้ผิดกฎหมายต้องทำให้ครบถ้วนตามกฎหมายสั่งนะ เพราะปัจจุบันแล้ว deadline เมื่อไหร่เนี่ยของไอ้ประชาวิจารณ์8 เขตเนี่ยมี deadline ไหมไอ้ที่เราอ่ะ เดี๋ยวทำผิดขั้นตอนแล้วทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะนี่ อันตรายเลยนะ แล้วพวกนี้ต้องทำให้ครบขั้นตอนประกาศประชาพิจารณ์อะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวจะมีคนมาร้องทีหลังว่าทำไม่ครบขั้นตอนแล้วออกมาเป็นเขตได้ยังไงอะไรเงี้ย
เรามี 20 โรงเรียนนะครับ
ตึกคืออะไรเนี่ยผู้หาเอกสาร
จะเป็นกลุ่มของโรงเรียนเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มเครือข่ายอีกทีนะครับแต่เป็นโซนๆนะครับ
อ๋อ เขตอื่นมีไหม
มีครับ ครับ
วันนี้ผู้ว่าสัญจรมาลาดกระบังนะครับแต่แล้วก็ ถัดมานิดนึงว่าลาดกระบังช่วงที่ผ่านมามีต้องทำเรื่องผู้เสียหายจากภัยน้ำท่วมมีกี่รายทั้งหมด 15,000 รายพอดีทำเสร็จเมื่อกลางเดือนกุมภาก็เลยแวะมาเยี่ยมแล้วลาดกระบังผมว่า ปัญหาหลักตอนนี้นะก็คือลาดกระบังเป็นเขตที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของกรุงเทพมหานครประมาณ120 กว่าตารางกิโลเมตรแล้วก็มีประชากรเป็นอันดับ7ปัญหาคือเรามีถนนจำนวนมากนะมีถนนหนทางเนี่ยหลายซอยมากเลยถนนเนี่ยมี 673 เส้น 673 ซอยนะมี 343 ซอยเป็นของเราเองแล้วก็ 330 ซอยเป็นของเอกชนมีถนนสายหลักอยู่ 9 สายถนนสายรองอยู่ 4 สายแล้วก็มีคลองอยู่ถึง 65 คลองและปัญหาเนี่ยคือมีความกระจายตัวค่อนข้างมากก็จะเห็นว่ายิ่งช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีปัญหาในแง่ของการระบายน้ำออกเพราะว่าคลองหลักก็คือคลองประเวศบุรีรมย์ซึ่งต้องไปออกที่พระโขนงนั้นน้ำต้องไหลย้อนกลับเข้าไปถ้าจะออกฝั่งตะวันออกคือต้องผ่านประตูระบายน้ำไปทางคลองหลวงแพ่งไอ้คลอง พระองค์เจ้าชัยชิตของกรมชลนั้นในมิติของการป้องกันน้ำท่วมของลาดกระบังปีนี้ก็คือต้องมีการขุดลอกคูคลองที่เกี่ยวข้องรวมทั้งทำระบบระบายน้ำปัญหาเนี่ยคือการขุดลอกท่อตอนนี้ก็มีความล่าช้าอยู่เนื่องจากว่าทางกรมราชทัณฑ์เองอาจจะมีปัญหาในการเรื่องเตรียมคนมาทำการขุดลอกให้เราก็ได้ให้สั่งการว่าถึงแม้ว่า กรมราชทัณฑ์ทำไม่ได้ก็ต้องหาเอกชนมาทำเพราะว่าเราไม่สามารถไปรอกรมราชทัณฑ์มาขุดลอกได้เพราะฉะนั้นก็ให้สรุปว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่เราทำเป้าหมายไว้ถ้าไม่สำเร็จกับสัญญากรมราชทัณฑ์ก็ต้องหาเอกชนแล้วก็กำกับเรื่องคุณภาพให้ดีส่วนเรื่องขุดลอกคลองก็ดูมีเส้นหลักๆมีคลองหลักที่ต้องขุดลอกอยู่ประมาณ9 สายนะ9 สายถ้าไม่ได้ก็คือต้องเอาหางบประมาณจากส่วนกลางก็ลงไปช่วยนั่นเรื่องแล้วก็จำนวนปั๊มน้ำที่ต้องติดต่างๆนะก็ให้มีการหารือร่วมกับสำนักระบายน้ำเพื่อเตรียมการรับน้ำท่วมหนนี้นะครับแล้วก็รวมทั้งประสานกับกรมชลประทานในการระบายน้ำออกไปทางฝั่งตะวันออกซึ่งก็ได้มีการหารือกันแล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ใน ควบคุมได้ระดับหนึ่งนะครับ คือแต่ก่อนเขาจะต้องมีระดับน้ำสูงขั้นหนึ่งถึงจะยอมปั๊มออกตอนนี้ก็มีการคุยกันลดระดับน้ำลงก็ทำให้เราจะมั่นใจว่าจะดูแลตรงนี้ให้ได้ดีขึ้นแต่ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่บางจุดนะเช่นถนนหลวงแพ่ง นะจุดที่มีการก่อสร้างไอ้ตัวสะพานต่างระดับอยู่นะครับ จากนั้นก็ส่วน เรื่องอื่นที่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังเพราะอันหนึ่งที่ได้เร่งรัดก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องโรงเรียนนะครับเพราะเราก็มีโรงเรียนอยู่ถึง 20 แห่งนะครับ ในเขตลาดกระบังก็เน้นย้ำเรื่อง ความปลอดภัยมีโรงเรียนหนึ่งที่มีลิฟต์ที่มีปัญหาอยู่ก็คงจัดการรื้อถอนออกไป การเรียนแสงหิรัญนะซึ่งเป็นลิฟต์ของพิการซึ่งสร้างไว้แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการทรุดตัวก็ต้องย้ายออกแล้วก็ทบทวนเรื่องคุณภาพห้องน้ำแล้วก็โรงอาหารต่างๆรวมทั้งเรื่องคุณภาพอาหารกลางวันซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เรา เร่งรัดติดตามมาตลอดในแง่ของคุณภาพในแง่ของความโปร่งใสซึ่งลาดกระบังก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการที่กำกับดูแล แล้วก็มีผู้ปกครองที่เป็นส่วนร่วมของคณะกรรมการชุดนี้ด้วยทำให้สามารถช่วยดูแลคุณภาพขอเขตก็ลงไปดูแลเพื่อให้เกิดความโปร่งใสมากขึ้นนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องไข้เลือดออกนะก็มีผู้เสียชีวิต1รายในเขตลาดกระบังเมื่อวาน ใช่ไหมในเขตลาดกระบังที่มาจากไข้เลือดออกก็เป็น คนอายุไม่เยอะนะ21 ปีแต่ว่าอาจจะมีโรคแทรกซ้อนจากอาการอื่น เขาบอกมีค่าตายสูงแต่เดียวกันก็เราประมาทไม่ได้เลยเรื่องไข้เลือดออกเพราะเราเริ่มเห็นตัวเลขที่มกราเนี่ยมีตัวเลขที่สูงขึ้นกว่าปีที่แล้ว แล้วตัวเลขมกราก็จะทำให้อาจจะมีผลในช่วงต่อไปได้ไอ้คุณหมอสุนทรมาเพิ่มหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวชาวบ้านจะได้ฟังอยู่